สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฐิตาลีไหมไทยสงฆ์วันนี้หนูจะมาท่องบทอาขยานค่ะ บัดเดียวดังงางเงง วังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะแงหาง เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ขอบคุณค่ะ